บอแบบว่า แบบว่าคือผู้ลางคนนอนหลับบ่หูจักว่าหลานเล่นโตโกงเล่นแบบใด
โอ้
อีหลาอีหลาให้คักๆเลยลูกด่าคักๆให้แบบชนิดแบบเอาแบบ
หุบปากเดี๋ยวนี้ สิบ่ได้เว้าย้อนย่าเว้าดิล่ะฮะ
อ้าวเข้าเรื่องไว้แถวบ้านนี่
ออกมือได้กะหาแต่คำเว้าบ่อือแต่คำสิเว้าเฮ้ย เว้าซ้ำๆซ้ำๆ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว พูด พูด ไปตีพ่อเขาเห็นอย่างมัน
บักฮานี่แหละแต่งลูกมันเมา กูศูนย์
หนู
หยุดเดี๋ยวนี้
อ้าวว่าเป็นจบแล้ว
ส้มขี้ทุกข์ขี้ยากออกจากบ้านของเราไป
ไล่มันออกจากบ้านของเขาเลยลูกเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตบเขาจะขอข้อมูล
โอ้ย
เฮ้ย
ลมลงลมลงนี่ดังแมบก็เกายากกูอีก
อย่าเด้อ
ขนาดผู้ให้ให้จังสิ เดี๋ยวพ่อหนูวิน
เอา
ขนาดหน้าตาไม่ได้งามสมหนู
ยังเอาผัวหลายคน
ก็ยังเอาผัวหลายคน
อยู่อลังการกับผัวคอนไว้
อยู่อลังการเอาก็เอาผัวคอนวอย อยู่เสียงวิหกก็เอาผัวคอนวอย
ทั้งเมื่อกวาง
ทั้งมือกลอง
บ่เอา บางอดีบ่เอา
ไปยังคือบ่เอา
เอาบางอยุข้างขาง
อ๋อพูดแล้วไปยังแล้วคือเอาบักโยกข้าง
เป็นหยัง
ไม่ยัง
ๆมันดีดดู
ด่าไปเลยลูก
บ่าวเดินนี้ย้อนนาแล เว้าน้ำแง่แง่บ่มอง ถูกเพิ่นบ่ว่าดี มีจังเอิญพี่น้องบ่าวบ่มองอย่าโนแสนเซ็ง สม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 น้ำหน้า
ส้มกูขักกูเนต
อย่าเป็นบ้าเอาผัวหลายคน เอาอีหลีออลอเอาเงินไปเปย์ฮอดเขาเนาะเงินบ่พอกะไปยืมพ่อนกมา
อ้าวฮานี่เงินในบาซี่กระเบิดเกียงหยอดมาเลี้ยงผู้บ่าวน้อยอีเท่าน้ำตา
เอาเมีย มึงมาต่อลูกต่อหลานอยู่มึง
อย่า
ตาย
หาปล่อยความ
ไปเฮ็ดเล่าให้แล้วตายเอาเองห่วย
หยุดเดี๋ยวนี้
ตกคงตกคงถ้าเดี๋ยวเบิร์ดเดีย
พ่อกับคือกันนั่นล่ะ
ด่ากันแล้วด่ากันแล้วเนี่ย
เบิดมือเบิดเว้นกินแตะเหล่า
เฮ้ย ถือหลายคน
สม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 น้ำหน้า
เลิศ
พ่อเป็นบ้ากินเหล้าเยอะเอง กินอีหลีออลอกินจนเมาเนาะพ่อเหล้าบ่พอก็หาเส้น
เส้นละนี่บ่มีเงินเส้นไปเส้นละอื่นเส้นละนี่บ่มีเงินเส้นไปเส้นละอื่น